นี่ครับผาหมอกมิกวาย มิกวาย นี่ต้มวายแดกเหรอวะ เอาหวายเอาอะไรมาทำเนี่ย ต้นกกเหรอ เห็นดีขึ้นเลย มีอะไรจุดนะ
เรามี
ผาหมอก
มีคนทำงาน
ดูข้างในมันมีอะไรวะ สวัสดีครับ จุดถ่ายรูปป่ะพี่ตรงนี้ เจ้าหน้าที่นะฮะเวลาเขาเอามาเรียกแขกนักท่องเที่ยว จริงๆแล้วมีคนมาท่องเที่ยวไม่เท่าไหร่หรอก อันนี้ก็แก่กลางไว้เรียกแขกกันตลาดทั้งนั้น สองร้อยนี่ได้ได้แบบนี้ปะ
อันนี้มันจะเป็นสองร้อยสองร้อยก็นู่น
นี่สามร้อยเหรอ
สีส้ม
สีส้มเท่าไหร่
สองร้อยจ้ะ
สองร้อยนี่นอนได้กี่คนครับ อย่างนี้หนาวจัดๆทำไงเนี่ยอยู่เอาอยู่ใช่ไหมเนี่ยสิบสามองศา
อยู่ค่ะ
เมื่อคืนผมนอนในรถมาหนาวแทบตาย เกือบไม่รอด ไม่มีที่นอนขึ้นไปนอนผาไอ้ผากิ่วลมอะไรข้างบนนั่นน่ะไม่มีคนเลยอ่ะ
ก็ปิด
เออ
ปรับปรุง
ปิดไปเจอลุงบันนั่งกินเหล้ากันไปสองเป๊ก เพิ่งชั่วหน่อย เจ๊รู้จักลุงบันปะ ลุงบันขี้เมาอ่ะนะ <laughs> กับป้าแตนนั่นนะ <laughs> ยิ่งอาศัยกินข้าวบ้านกันมา ไม่มีอะไรกิน ไอ้สองผัวเมียกินนี่แน่เลยใช่ไหม มันมาเปลี่ยนบรรยากาศกันในท่า ลงลงโรงแรมไม่ไปมันไปมันมากางเต็นท์เลยไปผลิตลูก ชอบท่องเที่ยวจริงๆแบบนี้ซื้อเต็นท์ดีกว่า เป็นเต็นท์พับก็ได้กลมๆของคอช่ามันนะ เที่ยวไปโยนแม่งไป มันก็ได้เที่ยวถ่ายรูปกันไอ้เหี้ย รักกันอะไรขนาดนั้นคุณเดี๋ยวก็เลิกกันเชื่อเธอไม่นานหรอก เนี่ยเนี่ย จุดบริการโนโซนนะ ถ่ายย้อนแสงให้ถ่ายอ๋อตัวนี้เป็นจุดแลนด์มาร์ค คู่หนุ่มสาวก็จะมาถ่ายกัน ผัดกันถ่ายถ่ายด้วยกันตัวนี้ โอ้โห